โอ้ แอบปีนลงไปตอนไหน ฮะ เยี่ยเอ้ยหนูจะ พังคอกวันละกี่รอบลูก ปิดที่หนึ่งก็ไปออกที่หนึ่ง เนี่ย ปีนลงไปแล้วพยายามปีนขึ้นมาเอง ฮะ พยายามปีนขึ้นมาเอง พังหมดแล้วขาเราน่ะฮะ เอาขึ้นมา ดู ลงไปเล่นคลุกโคลนอะไรนะฮะมีอะไรให้กินตรงนั้นนะเยี่ย หืม ฮะ เพียใจกับพี่เยี่ยจริงๆเลยเนี่ย ฮะดูทำหน้า ดูทำหน้า ตายเราไปจตุจักรกลับมาเจอสภาพนี้เธอปีนอยู่อย่างเงี้ย จะขึ้นเอาขึ้นมา ไปจตุจักรสองชั่วโมงกลับมาเห็นเจอสภาพนี้ ฮะ ลอยกระทงเนี่ยไปปล่อยเลยดีไหมอ่ะเอาท่าน้ำไหนดี อ่ะออกมา ไปจตุจักรกลับมาแล้วมาเจอสภาพนี้ค่ะท่านผู้ชม อืม เนี่ยที่เดิมที่เธอเคยออกคือตรงนี้ เรากั้นตรงนี้ อากระถางสองใบอุดไว้เลยไม่ให้ออกหนักๆข้างหลังกระถางสองใบข้างหน้าถังน้ำสองใบ เธอก็มาลงตรงนี้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิวเนี่ยชิวเก่ากวนตีนเต่ากวนตีน กวนติงกวนติงกวนติง มาขึ้นมา อืม ไหน อืมอืม ไอ้ ไอ้ จะซนอะไรนักหนาพี่เหี้ย หืม ชนกันไปแล้ว นะพี่เว้ยนะ เว้ยนะ เดี๋ยวแม่ไปแช่ข้าวมาให้กินนะ เพิ่งกลับมาหน่อยโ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 ยเนี่ยเรียบร้อยกับเพื่อนในบ้านเนี่ยแต่เข้าห้องเนี่ยโคตรป่วนเลยเนี่ยมันป่วนมากเลยเข้าห้องเนี่ย หืม กินอะไรไปบ้างอ่ะพี่เยี่ยฮะ ลำไส้เราน่ะยังอยู่ดีอยู่ไหม หืม ลำไส้เราอะอยู่ดีไหม อ่ะเดินนี่ <laughs> หิวจัดเดี๋ยวเมื่อเช้าแม่ให้กินกวางตุ้งไปแล้วนะเยี่ย หิวจัดเดี๋ยวพี่เยี่ย เมื่อเช้าให้กินกวางตุ้งไปแล้ว กวางตุ้งไปแล้วจะเดินตามทำไมอะพี่เยี่ย พี่เยี่ยเดินตามแม่ทำไมอะมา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